ครับตอนนี้เช้านี้เรากินอาหารครับที่โรงแรม Fujisan Golden Hotel ครับ รอบทะเลสาบรอบภูเขาไฟฟูจิมาครับ พี่น้องเราก็ไม่รู้มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างคะ หลายอย่างเนาะ
เยอะมากเลยค่ะ
นี่ enjoy eating เราไปกินกัน ครับสวัสดีครับเช้านี้ Good morning ครับ สวัสดีประเทศไทยครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่โรงแรม Fujisan Garden Hotel นะครับตอนนี้ก็มาดูรีวิวอาหารเช้านี่ครับดูพี่น้องเราหันซ้ายนิดนึงครับ มาจากประเทศไทยครับประมาณ38คนรวมไกด์ด้วยเป็น39อันนี้เราก็นี่ อันดับแรกคือตะเกียบไม่เหมือนบ้านเราครับมันต้องมีติดกันผมก็ไม่ทราบ <laughs> ตะเกียบมันติดกัน ช้อนก็ไม่มีก็ช้อนใช้ช้อนแบบนี้ครับ
ช้อนซุป
ครับ มันอุดมหนึ่ง ผักประมาณครึ่งหนึ่ง อาหารประเภทเนื้อสัตว์ก็มีปลา เช้านี้ไม่มีพวกหมูเมื่อวานเนี่ยกินเยอะแล้ว ก็มีแต่ผักประเภทสลัดผักสดนะครับอันนี้เหมือนพวกอะไรนะที่วาซาบิเนี่ยผักกาดวาซาบินะครับ ที่บ้านผมก็ปลูกไว้ต้นนึงนะครับมีสลัดผมก็ใส่หลายๆอย่างกินผักลวกผักสดแล้วก็มีไข่ อันนี้ก็ ต้มสังเกตบ้านเขา ไม่เหมือนบ้านเราเนี่ย มีอยู่6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่อง แล้วน้ำญี่ปุ่นก็จะมีของอย่างนิดนิดหน่อยไม่เหมือนบ้านเราครับ จานแล้วก็เก็บไหมไปโรงแรมประเทศไทยต้องหอบ3-4จานมาวางเต็มโต๊ะแต่นี่ไม่ใช่ การคิดต่างกัน อันนี้มันอุปใส่อะไรแล้วแต่จะกิน นี่คือ culture ครับ Japanese culture นะครับมีขนมปังนี่ ผมเห็นเหมือนเห็นนึกถึงนามิไอโนบิตะเนาะ จำได้ไหมผมเห็น คือขนมเขาเรียกเคฟไหม ขนมปังอะไร อืม ครับ แล้วก็มีนี่ครับปลา แล้วนี่ปลาน่าจะเป็นปลาซาบะลองดูก่อนดู ปลาซาบะปลาทูบ้านเรา นี่มายองเนส รสชาติเหมือนกัน
ครัวซอง
ไอ้ครัวซองโทษที <laughs> เล็กๆครับไม่ใหญ่ไม่ทำอะไรใหญ่ สุดท้าย คือผม เอามาคือ ก็จะมีเหมือนกับมิโซะเหมือนในมีซุปนะจะเป็นเส้นในอะไรโซบะไหม นะเป็นเส้นในราเมงขอโทษที
อุด้ง
อูด้งไหมอูด้ง ตอนนี้ถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นแล้วก็มีสาหร่าย ก็ เห็นว่าข้างๆการร้อนๆคืออะไรอ๋อเห็นชาวญี่ปุ่นเขามา ทำปั๊บแล้วก็รีบกดอ๋อ เป็นน้ำสีดำๆครับ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นโรงแรม Fujisan garden hotel ครับเช้านี้วันเช้า23 เมษายน67ครับ เอ้ยเมษายน67ถูกต้องเดี๋ยวเราจะไปที่ไปช้อปปิ้งกันครับไปขึ้น tower โตเกียวทาวเวอร์กันครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องเรากำลังกินอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ โออิชิโออิชิเดสกะอร่อยไหมครับต้องตอบว่าโออิชินะครับ ตอนนี้นะครับ โออิชิเดสกะ โออิชิครับครับสวัสดีครับ ครับกิน